เนี่ยเพื่อนๆดูค่ะ น่ากินไหม สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิกวันนี้ก็กลับมาพบกับป้าหมูพาทำอีกเช่นเคยนะ วันนี้นะคะป้าหมูจะสอนเพื่อนๆแปรรูปโกโก้นะคะ อันนี้คือผลโกโก้สดนะ นี่นะคะ หลายท่านอาจจะไม่รู้นะคะว่าผลโกโก้สดหน้าตาเป็นยังไงนะคะ วันนี้ป้าหมูเอามาให้ดูแล้วนะ วันนี้ป้าหมูจะมาสอนให้เพื่อนๆแปรรูปโกโก้สดนะคะ เป็นน้ำโกโก้สดนะ เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนการทำน้ำโกโก้สดเลยนะ เราแบ่งน้ำ1 ลิตรมาต้มก่อนนะคะ นี่นะ อันนี้เราเทไป1 ลิตรก่อนนะคะ เราจะเปิดเตาเลยนะ นี่นะคะ ผลโกโก้สดนะคะ เราไม่สามารถที่จะเอามีดปาดออกได้นะคะเพื่อนๆ เราจะต้องใช้เครื่องมือหนักเข้ามาช่วยนะป้าหมูใช้สากนะคะมาทุบนะ นี่นะคะ เราทุบแบบนี้มันจะแตกออกแบบนี้นะคะ นี่นะ เราก็เอาเม็ดในเขาออกมาแบบนี้นะคะ วันนี้เราใช้ โกโก้ที่1 กิโลนะ นี่นะคะ ยวงแบบนี้เราไม่เอานะ เอาทิ้งไปเลย นี่นะ เอาสากทุบนะคะ เอามีดปอกไม่ได้นะ นี่นะคะ เนื้อในฟูมากแบบนี้เลยนะ เพื่อนๆสังเกตนะ ถ้าได้สดๆมานะเขาจะฟูแบบนี้นะคะ ถ้าได้แบบที่เขาเก็บหลายวันน่ะ เนื้อมันจะฝ่อนะ มันไม่อร่อยนะ ถ้าอยากได้ผลโกโก้นะ เดี๋ยวป้าหมูจะแปะ เบอร์โทรแม่ค้าไว้ให้นะคะ เนี่ยป้าหมูได้มาแบบสดมากเลย เนื้อเขาฟูมาก นี่นะคะ ถ้าสดเนี่ยจะได้เนื้อเยอะนะคะ เนี่ย มันจะไม่ฝ่อนะ วันนี้เราใช้ โกโก้1 กิโล ต้มแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยว เราจะใส่น้ำตาลทรายแดงนะคะเป็นแบบนี้ไม่ฟอกสีนะครึ่งกิโลนะคะ ความหวานมากน้อยเพื่อนๆชิมได้นะถ้าใคร ชอบหวานน้อยก็ลดน้ำตาลลงได้นะคะ เราจะต้องคนให้น้ำตาลทรายละลายก่อนนะไม่งั้นมันจะติดก้นหม้อนะคะ ตอนนี้น้ำตาลทรายละลายหมดแล้วนะเราจะเบาไฟนะคะ หลังจากที่ป้าหมูเบาไฟไปแล้วนะคะเราจะต้มต่อไฟเบาแบบนี้15นาทีนะเดี๋ยวครบ15นาทีมาดูกันนะ ตอนนี้นะคะป้าหมูก็ต้มน้ำโกโก้สดนะครบ15นาทีแล้วเราจะปิดเตานะ นี่นะคะเพื่อนๆดูนะเราได้น้ำต้มโกโก้เข้มข้นมากเลยนะ หอมมากเลยนะคะน้ำต้มโกโก้สดนะคะเวลาที่เราต้มแล้วนะกลิ่นจะเหมือนน้ำตาลสดบ้านแพ้วนะคะเดี๋ยวเราจะเทน้ำส่วนที่เหลือนะคะลงไปเลยนะป้าหมูใช้น้ำกรองนะคะหรือว่าน้ำบรรจุขวดพร้อมดื่มนะ วันนี้เราจะใช้น้ำในการทำโกโก้สดทั้งหมด3ลิตรนะคะเราแบ่งมาต้ม ในช่วงแรกนะคะ1ลิตรก่อนนะแล้วมาเติมน้ำส่วนที่เหลือนะคะ2ลิตรนะ ความหวานนะคะแล้วแต่ชอบเลยนะ นี่นะคะ เดี๋ยวป้าหมูจะเติม เพิ่มอีก2ลิตรนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็ได้น้ำโกโก้สดแล้วนะคะ เนี่ยป้าหมูใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะ สีเขาจะออกเหลืองทองแบบนี้นะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้สีอ่อนกว่านี้นะคะ ก็ใช้น้ำตาลทรายขาวนะ แต่ป้าหมูว่าใช้น้ำตาลทรายนี้นะคะ สีสวยนะ เป็นสีอัมพันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะรอให้น้ำต้มโกโก้สดของเราเป็นอุณหภูมิห้องก่อนนะคะ ถึงจะกรองใส่ตู้เย็นนะ ตอนนี้นะคะ น้ำต้มโกโก้สดของเราก็เย็นเป็นอุณหภูมิห้องแล้วนะ พร้อมที่จะบรรจุลงขวดแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าหมูจะมาลองตักชิมนะคะ ว่าน้ำโกโก้สดของเราจะมีรสชาติที่อร่อยหอมหวานขนาดไหนนะ นี่นะคะ ใส่น้ำแข็งเลย เนี่ยเพื่อนๆดูค่ะ น่ากินไหม นี่นะคะ เดี๋ยวป้าหมูจะชิมนะ คือ ความหวานเท่านี้คือพอดีแล้วนะคะ เราใช้น้ำ3 ลิตรนะป้าหมูใช้น้ำตาลครึ่งโลนะคะ แต่ถ้าใครชอบหวานกว่านี้นะ สามารถที่จะเติมน้ำตาลเพิ่มได้นะคะ แต่ว่าอันนี้ขนาดเราใส่น้ำแข็งนะ ความหวานยังพอดีแล้วนะคะ ถ้าใครที่แบบชอบแบบแช่เย็นดื่มเพียวๆนะ ก็ได้เช่นกันนะคะ รสชาตินี่คือพอดีเป๊ะเลยนะ คือกลิ่นของโกโก้มันจะเป็นเอกลักษณ์นะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องไปใส่ใบเตยอะไรเพิ่มเลยนะ เพราะว่ามันจะไปกลบกลิ่นของโกโก้นะคะ โกโก้สดเขาจะมีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าเราบรรจุขวดไปแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนะ อันนี้เป็นแบบที่เราเสิร์ฟใส่แก้วนะคะป้าหมูใช้น้ำตาลทรายแดงนะ สีเขาจะออกเหมือนน้ำเก๊กฮวยเลยนะคะ เห็นไหม นี่นะคะ เราจะตักเสิร์ฟพร้อมเม็ดก็ได้นะคะ หรือว่าจะไม่ใส่เม็ดก็ได้นะ นี่นะคะ แบบนี้นะ อันนี้ก็คือไม่ใส่เม็ดนะคะ ใช้น้ำตาลทรายแดงมันจะช่วยชูกลิ่นของโกโก้ขึ้นมาได้มากนะคะ เห็นไหม เม็ดเขาจะเคี้ยวกรุบๆนะคะ แต่ว่าเราจะไม่กลืนเม็ดลงไปนะ เคี้ยวเม็ดนะคะ มันจะแบบเปรี้ยวๆหวานๆอร่อยมากเลยนะ ตัวนี้ป้าหมูใช้น้ำตาลทรายแดงเห็นไหมคะ สีจะเหมือนกับน้ำเก๊กฮวยนะ ถ้าใช้น้ำตาลทรายขาวสีจะเป็นอย่างนี้เพื่อนๆดู นะมีความน่ากินเหมือนกันนะคะเห็นไหม เห็นไหมคะอันนี้เราก็ เสิร์ฟพร้อมเม็ดแบบนี้ได้เลยนะเห็นไหมคะ สีสวยงามน่าดื่มนะตัวนี้มันจะออกน้ำตาลอ่อนเห็นไหมคะ สีมันจะเป็นสีของโกโก้นะเพื่อนๆนะ เห็นไหมคะ เนี่ย แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะป้าหมูก็ทำให้ดูเปรียบเทียบ2แบบเลยนะระหว่างใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะแล้วก็ใช้น้ำตาลทรายขาวสีก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เราขายขวดแบบนี้นะคะ25 บาทสบายเลยเพื่อนๆนะ เนี่ยนะคะใส่ไปกับเม็ดโกโก้ด้วยนะ ป้าหมูก็สอนแปรรูปนะคะให้กับเกษตรกรที่ทำสวนทำไร่โกโก้อยู่นะคะก็สามารถที่จะแปรรูปได้หลากหลายรูปแบบมากขึ้นนะ ใครที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของป้าหมูแล้วนะคะรู้สึกชื่นชอบและเป็นประโยชน์สำหรับท่านนะก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ป้าหมูด้วยกดแชร์กดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ป้าหมูจะทำในครั้งหน้านะ ป้าหมูก็สวัสดีทักทาย FC ทุกท่านด้วยนะคะ ทั้งที่อยู่ต่างแดนและอยู่ในประเทศนะ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้จนกว่าจะได้พบกันใหม่สวัสดีค่ะ